นะจ๊ะ นอนเบิดแล้วบ่หมู่ข่อย คือสินอนกันเบิดแล้วเนาะวันนี้พี่น้องอากาศ ว่าจะบ่ออกไปได้เซเว่น ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะ ก็จะทักทาย ให้กำลังใจกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับนะคะ คุณอรุณศรีเพิ่งจะเคยเห็นเนาะคุณอรุณศรีเนาะคุณพี่ไอขอบคุณจะนอนใช่ไหมล่ะ เฮนิดเพิ่งเสร็จงานเด้อจ้า งานไม่แล้วก็ไม่ได้มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะมันหนาว จะตื่นอยู่ช่วงประมาณ7 โมงพี่น้อง7 โมงก็กลัวคุณเยนี่ตื่น เพราะว่าเรานอนดึกไง กลางวันที่เขาไม่ได้มีงานประจำทำอ่ะเขาก็ทำทั้งวันใช่ไหม พอทนไปดอกล่ออีก10 นาทีนะคะ ทุกคนเนาะ เหลืออีก10 นาที ทักทายเป็นกำลังใจกันได้นะจ๊ะ ย่ำเสาร์กับว่าบ่อยากลุกกับพี่น้องอ่ะนอนย่ำใดเนาะคุณนัทธิชา คุณรจนาสวัสดี คุณพ่อสาคุณรจนาสวัสดี คุณนัทธิชายังเกาะอันเป็นอุ่นๆน่ะ ทำให้บ้านอุ่นน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ที่คุณเอเคยบอกอ่ะ แต่ว่าคืนครึ่งประมาณนี้เย็นนี้จะนอนอยู่ประมาณเที่ยงคืนครึ่งประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเนาะเที่ยงคืนเนี่ยอาจก็จะบ่ได้นอน บ่ทัน10 นาทีเอ้ย4ตี 4:40 นาทีเพื่อว่าจะมาหุงข้าวและทำกับข้าว เดินมาทำงานเนาะเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านก็อยู่ คุณเอเลิกงานแล้วเหรอคะ เลิกงานแล้วบ่ บ่ได้ปักหมุดปะคุณยาสุมินสวัสดีคุณสุรศักดิ์ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง คุณนั่นเพื่อน กลัวเพื่อนๆเบื่อเบื่อเดิมๆเนาะพี่น้อง แต่เราก็ถ่ายคนละวันก็จริงนะพี่น้องเนาะมันก็มีแต่ต้นเขาให้ถ่ายพี่น้องเอเชียสวัสดีคุณสอนนะคะ ทักทายกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกัน กินข้าวเมื่อกี้ก็กินกันโปรไฟล์เป็นภาษาไทยใช่ไหม สวัสดีค่ะ ผมมาส่งกำลังใจ ให้ครับคอยลืมซื้อเจ้าเขาไป แวะเยี่ยมทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ้านเพิ่นเป็นจังไดแหน่พี่น้องเนาะ ก็ช่วง กลางวันที่เขาไม่ได้มีงานประจำทำอ่ะเขาก็ทำทั้งวันใช่ไหม พอทนไปดอกล่อ เปิดงานตรุษจีนเมืองปากน้ำโพ นครสวรรค์ เปิดงานวันแรกพรุ่งนี้เย็นนี้ก็จะไป ย่างเล่นไปเปิดงานนัทธิชาเพิ่นบอกว่า รอแอปกลับมาค่อยขึ้นไลฟ์ค่ะ อ๋อ แม่นบ่คุณอ่ะนัทธิชา สิกลับมาอยู่ได้ไม่ถึงนาทีเพื่อนๆเข้ามาก่อนแล้วเนาะ ก็เลยไม่เป็นไรเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า เหลืออีก10 กว่านาทีทุกคนแล้วนะ ทักทายได้จ้า เพื่อนคนไหนผ่านไปผ่านมาเนาะพี่น้อง แวะทักทายให้กำลังใจกันลืมซื้อเจ้าคุณนิกรโอ้ย อันบ่เห็นกันหลายปานนี้ล่ะพี่น้องข้าเฮ็ดแต่งานยุ่งสิล่ะพี่น้องเย็นนี้ก็ยุ่งกับงานอยู่เนี่ย คุณสอยินดีต้อนรับนะคะ เพิ่งเห็นขึ้นหน้าฟีดเลยเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายสอได้ลงแล้วก็สิเข้าไป แวะเยี่ยมทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ้านเพิ่นเป็นจังไดแหน่พี่น้องเนาะ ก็ช่วยได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโดนแล้วเพิ่นก็ได้หลายก็สิเอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮาเพิ่งเริ่มพี่ชาก็นอนดึกเหมือนกันเนาะนึกว่ามีแต่ยายนิดคนเดียวนะ ก็ส่วนมากก็เห็นนอนกันแต่หัวค่ำกันหลายๆคนนะคะทุกส่งกำลังใจค่ะคุณยายสอสวัสดีคุณเอนะคะคุณเอเชียนะคะ คุณสอสวัสดีแอปกลับมาก่อนใช่ไหมไม่ค่อยจะได้เปิดบ้านค่ะไม่มีเวลาค่ะอ๋อ ไม่ค่อยเห็นกันเนาะคุณรจนาค่ะยินดีต้อนสวัสดีครับวสันสวัสดีครับคุณยาสุมินใช่ไหม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องแล้วเธอเข้ากับบ่เห็นกันเด้อคุณดีก่อนก็แวะเข้ามาทักทายกันก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ปักหมุดจะข้าวกันพี่น้องไหวค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นนอนไหวค่ะทีนี้ถ้างานไว้แล้วก็งานเยอะมากช่วงกลางคืนก็รีดผ้าเนาะ รีดผ้ากว่าประเทศไทยนี่คือว่าอยู่ไสก็หนาว ย่างออกข้างนอกก็หนาวอยู่ในบ้านก็หนาวในบ้านก็ใส่เสื้อหนาๆเอาเสื้อแขนยาว ไปทีไรก็ไม่มีอะไรถ่ายนะหน้านี้เพราะว่าในบ้านบริเวณบ้านก็มีแต่ต้นไม้ที่กำลังแบบว่า แนวหนาแรงเนาะพี่น้องมันก็แห้งๆเป็นบางวันเนาะอาทิตย์หนึ่งอาจจะมีวันหนึ่งที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะนอกนั้นนะ6 วันมาไลฟ์6 วันก็วันหนึ่งก็คุณ ผู้ใดแน่ล่ะ คุณยาสุมินนะคะคุณณัฐิชาทุกว่านี่เบิดมืออรด ไปย่ำใดกับไปทายตะทงหน้าพี่น้องว่ามีแนวสีทายมีแต่ต้นเขา น้องเนาะช่วงนี้อากาศสีหนาวนี่แน่จักหน่อยหลังจาก 2-3 วันที่แล้วมากับกำลังสีอุ่นๆในจักหน่อยพี่น้องมื้อเช้ากลับมาหนาวอีกแล้วกินน้ำกันแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าดึกแล้วอากาศเมื่อคืนนี่รู้สึกว่าเย็นพี่น้องเมื่อวานนี้อาบน้ำช่วงประมาณ5ก็เขาเนาะพี่น้องเนาะก็แข็งแรงดีจ้ะแข็งแรงดีมากเลยก็บ่เป็นหยังน้ำเขาค่ะ เอกะสีนอน10 นาทีเอ้ย4 ตี 4:40 นาทีเพื่อว่าจะมาหุงข้าวและทำกับข้าว เดินมาทำงานเนาะเพราะว่าที่ทำงานกับบ้านก็อยู่ว่าพี่น้องตอนนี้เพิ่นบ่ให้ใส่แอปแล้วพี่น้องหาแอปบ่พอค่ะทุกคนเนาะแอปสวยเราหายไปน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะคุณ สวัสดีค่ะคุณสอนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังไม่นอนเหรอคะกำลังพี่น้องเนาะส่วนมากก็จะนอนกันเร็ว มีแต่เยนิดนี่แหละนอนเที่ยงคืนทุกมื้อพี่น้อง นอนเที่ยงคืนทุกวันเป็นอย่างนี้มาเป็นเวลา วันที่นี่นครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ อากาศกันยังหนาวเย็นกันอยู่พี่น้องเนาะ กินข้าวแลงกันยังเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะทักทายกันได้จ้า เหลืออีก10 กว่านาทีทุกคนเอาเจ้าบ่มามือหลายมือแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะลืมซื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นกันอยู่เรื่อยๆสวัสดีทักทายนะ เพราะจะเปิดขึ้นมาหมู่กับมาหาเลยก็เลยบ่ได้ปักหมุดเลย เปิดบ้านจ้ะตอนนี้ได้22 นาทีแล้วค่ะ22 นาทีแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมู่เพิ่นก็เข้ามาบ่เป็นหยังหรอกจ้า ไปเรื่อยๆเนาะกินข้าวแกแห้งหนาว อากาศก็แห้งหนาวเย็นค่ะ ช่วงหลังๆมานี้ก็ส่วนมากก็จะนอนกันเร็วนะคะทุกคนเนาะมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะได้จ้า ไม่ค่อยเห็นคลิปคุณณัฐิชาเลยช่วงนี้เนาะ ถ้าไม่คอมเมนต์เข้ามาก็จะไม่ค่อยเห็นครับ มืออื่นถ้ามีเวลา นี่บ่เห็นเอนะจ้าบ่เป็นหยังเพราะว่ามืออื่นน่ะ มือ ผ่านไปผ่านมาไว้ทักทายกันก่อนเด้อพี่น้องก่อนนอนเนาะทักกันจะค่ำสองค่ำก็บ่แบบก็บ่เป็นหยังเด้อจ้าพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็ไปนาไปถ่ายแต่ทุ่งนาค่ะพี่น้องทุกคนเนาะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเนาะค่ะทุกคนเนาะก็ที่นี่นครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ อากาศกันยังหนาวเย็นกันอยู่พี่น้องเนาะ กินข้าวแลงกันยังเนาะจ้ะพี่น้อง กลับบ้าน นั่นแหละก็มีอยู่วันเดียวที่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์อ่ะก็จะไลฟ์เป็นประจำทุกวันค่ะทุกคนเนาะ ก็เฮานะพี่น้องเฮ็ดงานบ้านงานซองแบบอยู่กับบ้านอยู่กับไร่กันนาอะไรประมาณนี้เยอะ ส่วนมากเขาก็จะนั่นทั้งวันจ้าคุณสุรศักดิ์เนาะคุณณัฐิชารอคุณรจนาอ๋อคุณรอคุณ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าทักทายก่อนนอนนะครับเพื่อนๆทุกคนเนาะ บางคนก็นอนแล้วถ้าเห็นถ้าเจอ ห่วงคนไหนขึ้นหน้าฟีดก็เข้ามาให้กำลังใจพี่น้อง ตอบคอมเมนต์ก็สิไปตอบยามเลิกงานที่เดียวค่ะทุกคน ทักทายกันได้จ้า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้ ทักทายกันได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้าตอนนี้ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่น้องเนาะครึ่งชั่วโมงแล้วสะสมตั้ง60,000 นาทีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็นอนกันไวช่วงนี้ ไม่เหมือนรุ่นก่อนที่ ไลฟ์สะสมนาที60,000 นาทีพี่น้องโปรไฟล์เป็นภาษาไทยใช่ไหมสวัสดีค่ะผมมาส่งกำลังใจ ให้ครับคอยลืมซื้อเจ้าบ่หนาวจ้าแต่ออกข้างนอกอะตัวแข็ง อ๋อแบบว่าอยู่ในบ้านไม่แบบว่าใส่สุรศักดิ์เนาะบางคนเพิ่นก็นอนตั้งแต่2 ทุ่มกว่าๆค่ะทุกคนเนาะเพิ่นพากันนอนเร็วเนาะเดี๋ยวนี้เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นบ่ได้พี่ชาก็นอนดึกเหมือนกันเนาะนึกว่ามีแต่ยายนิดคนเดียวนะ ก็ส่วนมากก็เห็นนอนกันแต่หัวค่ำกันหลายๆคนนะคะไปหาถ่ายคลิปเดินหาซื้อของนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะอาจจะไปวันเว้นวันอะไรประมาณนี้